สนับสนุนโดยโตโยต้าถนนสีขาวถนนแห่งน้ำใจถนนแห่งความปลอดภัย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะครับของคิดเปลี่ยนโลกนะครับผมเป็นวิธีการคิดที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเรานะครับโดยการใช้น้ำในปริมาณที่จำกัดนะครับมาดูกันว่าสองสาวของเราระหว่างเพชร กับ Saipan
ค่ะ
จะพบกับความทรหด กับน้ำคนละ4 ขวด จะพิชิตไปได้หรือไม่
อย่าพูดยาวเลยหนูอยากรู้แต่สัปดาห์ที่แล้ว
พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
โอเคค่ะ
น้องเพชรและน้อง Saipan กับภารกิจใช้น้ำคนละ6 ลิตรต่อวัน เอาละสิโดนตัดน้ำกันซะแล้วแบบนี้ก็งานเข้าแล้วสิครับ
น้ำใช้เลยอ่ะจริงๆอ่ะ
เอาอย่างนี้ ก็แบ่งกันไปเลยพี่คนละ4 ขวดใช่ปะคนละ6 ลิตร
วันแรกใช้น้ำชงกาแฟ15 ลิตรแต่วันนี้ใช้เพียง 0.6 ลิตรเท่านั้น ทั้งสองอาบน้ำวันแรกไปถึง315 ลิตรแต่วันนี้เช็ดตัวด้วยน้ำเพียงครึ่งลิตรเอง
เฮ้ยลืม ล้างแค่หม้อไหม แล้วกินในหม้อไหม
แล้วก็กลัวๆเอา
เป็นมาม่าที่น้ำแห้งว่าก
อ้าวเผ็ด
ทำไมไม่กินรสหมูสับ
โอ้แต่ถ้าเกิดยิ่งใส่ผงชูรสก็ยิ่งกระหายน้ำมัน
ใช่
เนี่ยเพชรเผ็ดมากเลยเนี่ยเพชรกินน้ำหมดแก้วเลย
เพชรหน้าแดง
ล้างหม้อต้มมาม่าแล้วก็ดื่มด้วยน้ำเพียง 1.9 ลิตร
อย่าบอกนะว่าไม่มีน้ำด้วย
ไม่มีค่ะ
โอ้โหโหด นี่เขาตัดน้ำเลยเนาะ
คือใช่คือปิดก๊อกไม่ให้น้ำมันเข้า
ไม่ให้น้ำเข้าเลย
ไม่ให้น้ำเข้า
น้องเพชรใช้น้ำ3 ลิตรสำหรับเข้าห้องน้ำส่วนน้อง Saipan ใช้น้ำเพียง 2.25 ลิตรเท่านั้นครับ
มื้อเย็นของเราวันนี้หมูสับหมูสับ
โอ้ไม่แล้ว
กินง่ายสุดแล้วค่ะล้างหม้อเดียว
แต่ก็จะเป็นคนแบบขาดสารอาหารนะ กินแต่มาม่าทุกวัน
มาม่ามื้อที่2ใช้น้ำเพียง 0.75 ลิตรเอง
ต้องซักผ้าเหรอ
ต้องซักเหมือนของที่จำเป็น
มันซักแค่ชั้นในอะค่ะ ไม่สามารถซักทั้งตัวได้เพราะว่าเอาเสื้อผ้าไปจำกัด
ซักผ้าใช้น้ำกันเพียง 1.5 ลิตร
กลิ่นแบบแฟบกลิ่นอะไรแบบ โอ้ยได้เยอะนะอันเนี้ย
เกือบกดชักโครกได้
นี่น้ำเหลือแค่ขวดเดียวป่ะคะ
ค่ะเหลือแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
ล้างหน้า
ล้างหน้า ปัดล้างรอบเดียวเลย <laughs> ปัดล้างรอบเดียวเลยด้วยความสกปรกของหนู
นอน
ล้างหน้าแปรงฟันใช้น้ำเพียงลิตรครึ่งเหมือนกัน วันนี้ทั้งสองใช้น้ำคนละ6 ลิตรหมดพอดีพอดีรอดตัวไปอีกหนึ่งวันนะน้องสาว
โอ้โห มาแล้วน้ำของวันนี้
วันนี้เราจะต้อง บริหารน้ำให้ดีมากกว่าเดิมซึ่ง เรามีน้ำไม่ใช้แล้วไว้ชักโครก
อ่าฮะ
โอ้ โอเคปะ ดีเลยดีออกแล้วน้ำออกแล้ว ได้ไหม ได้นะ เฮ้ย มีน้ำแล้ว เย้ เปียกแล้ว
ต้มน้ำชงกาแฟและล้างหน้าด้วยไอ้น้ำใช้น้ำไปเพียง 0.6 ลิตรครับ
ครึ่งขวดยัง
ที่จริงอยากจะเอาเช็ดหน้านะแต่ว่า ไม่ได้
เราล้างหน้าไปแล้วโอเค
เช็ดตัวแทนการอาบน้ำด้วยน้ำเพียง1 ลิตรเท่านั้น
แต่แบบว่าน้ำกับไอ้สปาเกตตี้เนี่ยเราจะเอาไปชักโครกไม่ได้เราแน่ๆเลยเพราะมันจะมีซอสเดี๋ยวซอส
ล้างกระทะด้วยน้ำถึง 2.25 ลิตรสงสัยกระทะมันน่าดู
จาน2 ใบก็พอแล้วเนอะ
ขวดนี้หมดแล้ว
ล้างจานไป2 ใบใช้น้ำกันไป 1.5 ลิตรเลยนะเนี่ย
หุงเลยแล้วกันเนาะ
ซาวข้าวแล้วก็หุงข้าวด้วยน้ำ1 ลิตร
โอ้ ต้องผัดก่อนไหม
ทำอาหารใช้น้ำไป 1.15 ลิตร
ป่านเดี๋ยววันนี้ต้องสระผมมันไม่ไหวแล้วเนี่ยคันมากเลยหัวมันเนี่ย ก็เลยนะ
เป็นคนติดสระผมจริงๆด้วย
ใช่ใช่
คันเลยเห็นไหมพอไม่มีน้ำคันหัวเลย
พอใช่ คิดแล้วเหมือนแบบโรคจิตอ่ะคันเลยอ่ะ
หมดแล้วนะขวดนึง
หมดแล้วเหรอโอ้ย ถ้าไม่มีน้ำให้สระผมจริงตัดผมสั้นเลยเนาะ โกนหัวจะไม่ต้องใช้น้ำสระผม รู้สึกยังมีฟองอยู่เลยอ่ะ เอามาเลย เย้ ฝันที่เป็นจริงได้สระผม ดีใจ
โอเค3 ขวดพอดีเลยอ่ะ
ตอนแรก
นึกว่าได้2 คนเนาะ ไม่เป็นไรหนูไม่สระ ได้อยู่นะ ได้ไหม
น้องเพชรจ๋าใช้น้ำสระผมไปถึง 4.5 ลิตรเลยทีเดียว
ปาน ไม่มีน้ำอ่ะ ไปไหนหมดอ่ะ
สระผมหมดแล้ว
เอ้า
ใช้น้ำกันหมดซะแล้วจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
โอ้โห ตายแล้วผมว่านะฮะเข้าขั้นวิกฤตแล้วแหละตอนนี้ไม่มีน้ำที่จะทานกันแล้วถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ตอนนี้ผมมีวิธีดีๆในการดูแลรักษาโลกของเราด้วยเชิญครับ
โอ้ยถึงสักที เฮ้ย โอ้โห โอ้โหตายแล้วเลอะ พี่หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับแม่พี่หนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านทำถนนครับรถเลอะมากเลยขอน้ำหน่อยได้ไหมครับจะล้างรถครับพี่หนึ่ง
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรื่องรถเนี่ยเอาไว้ก่อนนะคะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ วันนี้เรามีนัดกัน
ครับผม
ค่ะ ไปดูกระบวนการรีไซเคิล
โอเคเลยครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมก่อนดีกว่า
ครับผมได้เลยครับงั้นพี่หนึ่งเชิญเลยครับพาไปหน่อยครับพี่คราวที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีโอกาสได้คุยกันแล้วก็บอกว่าน้ำที่ผ่านกระบวนการนะฮะบำบัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้แต่ในส่วนที่จะนำไปใช้ในการผลิตรถยนต์เนี่ยต้องผ่านกระบวนการรีไซเคิลก่อนอันนี้คือยังไงครับพี่หนึ่งครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือเราจะนำน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วนะมาเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลโดยใช้
ครับ
หลักการของ Reverse Osmosis หรือ RO เราจะแยกน้ำออกจากสารละลายเข้มข้น โดยใช้แรงดันเป็นตัวอัดเยื่อ membrane ซึ่งจะได้น้ำที่มีความสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ค่อนข้างสูงค่ะ ที่เห็นนี้ก็คือเป็น microfilter
ครับผม
ค่ะ หรือที่เราเรียกว่า MF
ครับผม
หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือกำจัดของแข็งแขวนลอยขนาดเล็กออกจากน้ำ
ครับผม
ก่อนที่จะส่งเข้าสู่ระบบ Reverse Osmosis นี่ก็คือ Reverse Osmosis จะกำจัดของแข็งที่ละลายน้ำความกระด้าง
ครับ
รวมถึงแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำด้วยค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ก็คือเราจะนำน้ำที่ผ่านจากกระบวนการ Reverse Osmosis เนี่ย
ครับ
มาผสมกับน้ำดีที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับน้ำประปา
ครับผม
แล้วก็นำไปใช้ในกระบวนการผลิตรถยนต์ค่ะ
ทำไมในกระบวนการผลิตรถยนต์เนี่ยนะครับถึงต้องใช้น้ำที่พิเศษขนาดนี้ล่ะครับ
ค่ะ เพราะในกระบวนการการผลิตรถยนต์เนี่ยเราใช้กระบวนการการแลกเปลี่ยนประจุ
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้น้ำสะอาดเนี่ยกระบวนการนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าโรงงานของพี่หนึ่งเนี่ยนะฮะสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ทั้งรักษาทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมอีกด้วยถือว่าสุดยอดจริงๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อนาคตสังคมไทยความภูมิใจของเรา